ครับร่องรอยความเสียหายตอนนี้ไฟฟ้าครับ มาฮอดแล้วครับมาซ่อม นะครับไฟฟ้าเพิ่นก็มาฮอดแล้วครับ กำลังเฮ็ด กำลังซ่อมครับ เบื้องล่างครับเสียหาย หลังคา ขาดออกไปเลยครับตรงนี้ยกไปยกเสา ขึ้นไป หอบไปเบิดเลยครับผมไปติดสายไฟฟ้าไฟสายฟ้าขาด นะครับ เบิ้งนะครับ คอกงัว ฟาร์มป๋าโกร้านค้านี่นะครับเสียหายเลย เบิ้งร่องรอยความเสียหายพายุมือวันที่ 6 มีนาเนี่ยครับตอนประมาณบ่ายโมงกว่าครับ ได้เกิดพายุฤดูร้อนครับพัดคอกงัวป๋าโกเกษตรฟาร์มเสียหายหลายครับ นี่ครับ ไฟฟ้ามันกำลังมาเห็น นี่ครับ เสียหายครับเสียหายหลาย นะครับ ตอนนี้กันหน่วยงานกับ ไฟฟ้ามากกว่าหมู่ครับ ขอบคุณพี่น้องนะครับที่ให้กำลังใจ นะครับไฟฟ้ากำลังมาเฮ็ดไฟดับตอนนี้ใส่เครื่องปั่นไฟครับ นี่เฉพาะข้างนอกนะครับข้างในอีก นี่คือเฉพาะข้างนอกนี่ เมื่อกี้มันสิเป็นหลังคาเบิดแล้วครับนี่ ขาดยกไปเบิดตั้งยวงเลยครับ ครับไฟฟ้า กำลังเห็น ออกจากสายไฟนะครับตอนนี้ ไฟฟ้ากำลังสี ซ่อมครับ ข้างที่ห้องครับ กำลังเห็นหลังคาครับ เสียหายหลายเลยครับ ครับพี่น้อง ส่ำนี้ก่อนนะครับ จะเที่ยงก่อนสิค่ำนะครับ เสียหายหลายครับ